สวัสดีครับชาวราศีกันย์และลัคนากันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกันย์นะครับในช่วงของเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ และท้ายคลิปจะทำในเรื่องของคนที่มีคู่แล้วนะครับ สรุปในเรื่องของคนมีคู่กับคนที่เป็นคนโสดด้วยนะครับ เดี๋ยวติดตามได้เลยนะครับในคลิปนี้เนาะ ดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีไปได้ที่ user boopaya59 นะครับ ก็เขียนไว้กับหน้าจอให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นภาพรวมของไพ่กันก่อนนะครับ ไพ่ใบแรกของตัวคุณนะครับได้โอ้ Three of Swords เลยนะครับ The Fool Two of Wands Chariot Three of Wands 1เหรียญ King ถือเหรียญนะครับ2เหรียญ โหเหรียญเยอะเลยนะครับ The Sun โอเคครับไพ่ใบสุดท้ายได้เป็น Eight of Pentacles นะครับ พลังงานใต้ไพ่เป็น King of Wands นะครับ ทีนี้เรามาดูกันความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกันย์นะครับ ฝากนิดนึงนะครับสำหรับการอ่านไพ่ครั้งนี้เป็นการอ่านไพ่แบบภาพพื้นรวมนะครับให้กับชาวกันย์และลัคนากันย์เท่านั้นเป็น general reading นะครับก็อาจจะเป็นตรงบ้างไม่ตรงบ้างสำหรับใครบางคนนะครับ ถ้าตรงถ้าใช่ สำหรับตัวคุณนะครับ ก็นำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณได้เลย แต่อะไรที่ไม่ตรงไม่ใช่ไม่อินนะครับ ก็ไม่ต้องนำไป คิดใส่ใจอะไรมากมายนะครับ ก็ทิ้งไว้ตรงนี้เลยดูเป็นเพียงแค่บันเทิง หรือไกด์ไลน์ให้กับตัวคุณเท่านั้นนะครับ หรือใครที่ต้องการอยากจะดูดวงแบบแม่นยำแบบส่วนตัวก็ต้องดูแบบส่วนตัวเท่านั้นนะครับ เพื่อความแม่นยำเนาะ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์ไพ่บ่งบอกว่าในช่วงเดือนนี้นะครับ คุณเองอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ที่มีการตอบโจทย์มากขึ้น ถึงแม้อาจจะมีความผิดหวังอยู่บ้าง แต่ว่าโดยพื้นรวมของตัวคุณเอง ในช่วงนี้คุณอาจจะมีอิสระต่อใจมากขึ้น The Fool The Fool หมายถึงว่าคุณอาจจะมีการฟื้นฟูจิตใจมากขึ้นกับความสัมพันธ์ อะไรที่มันเป็นในเรื่องของความเป็น negative นะครับ หรือว่าอะไรที่มันรู้สึกเหมือนกับมีความแบบผ่านในเรื่องของการมีศึกสงครามหรือการมีปัญหาการขัดแย้งกันมาในอดีต มันทำให้ตัวคุณได้เรียนรู้ได้ปรับทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใจกับโลกของความเป็นจริงมากขึ้น ตอนนี้คุณกำลังดูเหมือนกับค่อนข้างที่จะทำตัวเหมือนการสดใสร่าเริงมากขึ้นนะครับมองในมุมบวกมากขึ้นอะไรที่มันเป็นในเรื่องของความ negative เนี่ยเหมือนกับคุณจะเหมือนค่อยๆเคลียร์ความรู้สึกตรงนี้ไปได้นะครับแล้วก็ดูเหมือนกับคุณจะค่อนข้างมีในเรื่องของความหวังที่ดีต่อใจมากขึ้นและไม่ยึดติดกับในเรื่องของความสัมพันธ์จนเกินไปเพราะว่าไพ่ The Fool มันหมายถึงในลักษณะของการเหมือนปล่อยวางความรู้สึกสังเกตดูว่าผู้หญิงคนนี้เหมือนกับกำลังจะเดินตกหน้าผาแต่เธอก็ยังหยอกล้อกับผีเสื้อแล้วยังมีความสดใสร่าเริงที่ไม่ได้แบบจะกลัวกับสิ่งที่มันจะตกลงไปนั่นหมายความว่าคุณปล่อยวางกับความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้มากขึ้นแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าปลงแบบทุกอย่างเลยเนาะแต่หมายความว่าเรากำลังแบบเข้าใจกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่แล้วนะครับจริงๆแล้วชาวกันย์ลัคนากันย์เป็นคนที่ค่อนข้างปรับในเรื่องของ mindset ของตัวเราเองได้เยอะนะครับได้เร็วเพราะว่าอิทธิพลของชาวกันย์เนี่ยมีดาวพุธคือดาวประจำตัวคือหมายถึงในเรื่องของสติความคิดความว่องไวนะครับแล้วก็การปรับ ตัวเองอยู่เสมอๆไปอยู่ตรงไหนก็เหมือนน้ำไม่เต็มแก้วอะครับทำให้เหมือนกับปรับทุกสิ่งทุกอย่างได้ง่ายขึ้นเรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างได้เร็วขึ้นถึงแม้ชาวกันย์จะเป็นคนค่อนข้างที่จะเป็นคนเอาเรียกง่ายๆว่าเป็นคนขี้งอนนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับมีความเซนซิทีฟแต่ก็มีอารมณ์ความรู้สึกกับความเป็นจริงนะราศีกันย์ลัคนากันย์เป็นคนเรียวนะครับไม่ชอบอยู่กับอะไรที่มันเป็นในเรื่องของความเป็นเขาเรียกว่าความมโนหรือความไม่เป็นจริงมากจนเกินไปมีเหตุมีผลมีตรรกะมีความมั่นคง ในเรื่องของจิตใจอยู่ ระดับหนึ่งเหมือนกันเนาะถึงแม้จะเป็นราศีปลายธาตุคือรวนเลก็จริงแต่มีความหนักแน่นในตัวพอสมควรในช่วงเดือนนี้เพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยขึ้น Eight of Pentacles นะ แปลว่าความรักความสุขความหวังความมั่นคงของตัวเรายังมีเพียงแต่บางทีเราอาจจะมีแบบแกว่งไปบ้างนะครับเราเลยต้องทำ balance อยู่เหมือนกันอย่างที่บอกแหละว่าบางทีแล้วชาวกันย์เนี่ย ยังมีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือมีอะไรที่ยังแกว่งอยู่บ้างเพราะด้วยความเป็นทวิภาวะราศีของชาวกันย์เนี่ยเนาะก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนมีความเซนซิทีฟอยู่เหมือนกันเลยต้องประคองความรู้สึกให้ได้ก่อนเนาะแต่การประคองความรู้สึกของคุณเนี่ยจะประคองได้ดีนะสุดท้ายมันจะมั่นคงแบบนี้เลย1เหรียญเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าคุณเองเนี่ยจะได้รับในเรื่องของโอกาสสิ่งดีๆหรือความรักที่มีความมั่นคงมากขึ้น จากที่เราต้องประคองความรู้สึกระหว่างกันและกันอีกสักพักหนึ่งนะครับไพ่ Two of Pentacles คือไพ่ของการ balance เหรียญคือการ balance ความสัมพันธ์ให้มันแบบเท่าเทียมกัน อะไรที่มันมากเกินไปเราก็พยายามปรับให้มันดูเหมือนสมดุลนะเนาะอะไรประมาณนี้หรือกำลังเรียนรู้กันและกันมากขึ้นอิทธิพลของไพ่สองไม้หมายถึงการเจริญเติบโตไปพร้อมๆกันแต่มันก็เป็นความคิดที่อาจจะยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดกับความรู้สึกของเราเราอาจจะต้องใช้เวลาฟื้นฟูแต่สุดท้ายน่ะคุณจะมั่นคงได้จาก Eight of Pentacles นะครับทำให้ความสุขความหวังของคุณนั้นมันเกิดขึ้นในสิ่งที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับแต่ช่วงนี้ใครที่กำลังมีแนวโน้มทิศทางของความรักหรือความลังเลอะไรต่างๆในเรื่องของการตัดสินใจนะครับอาจจะต้องเหมือนเรียนรู้กันไปอีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนเนาะค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกว่า อาจจะเป็นอดีตหรือในปัจจุบันที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในณปัจจุบันนี้อาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่คุณอาจจะยังต้องมีปัญหาหรือมีทัศนคติมีความขัดแย้งกันบ้างในเรื่องของ The Chariot เนอะ The Chariot เนี่ยเป็นอะไรที่บ่งบอกว่าคุณเองกับคู่ครองคนรักอาจจะมีแนวโน้มของความที่แบบยังขัดแย้งกันบ้างยังมีในเรื่องของความแบบยังไม่ลงตัวบ้างแต่คุณก็ยัง balance ได้ดีนะ อย่างที่บอกว่ามันเป็น Two of Wands แปลว่าคุณยัง balance อยู่ยังมีความคิดที่ยังจะปรับสมดุลระหว่างกันและกันอยู่นะครับแสดงว่าชาวกันย์มาถูกต้องแล้วถึงแม้มันจะยังมีความสัมพันธ์ที่ยังมีความแบบ ไม่ชัดเจนที่ยังคลุมเครือหรืออาจจะยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังแบบไม่ตอบโจทย์แบบ 100% แต่เราอาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกบ้างในบางครั้งนะครับเพราะ The Chariot เนี่ยแปลว่าบางทีเราก็รู้สึกหงุดหงิดใจรู้สึกเหมือนแบบจะปะทะกับเขาเหมือนกันเนาะแต่คุณก็พยายาม balance ทุกอย่างหรือพยายามใจเย็นเบรกตัวเองไว้แล้วก็พยายามหนักแน่นมั่นคงเนาะ เกิด King ถือเหรียญขึ้นมาด้วย King ถือเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นธาตุดินราศี พฤษภกันย์มังกรนะครับอาจจะเป็นราศีธาตุเดียวกับตัวคุณนะที่ปรากฏขึ้นมาและมี King ถือไม้เกิดขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นราศีเมษสิงห์ธนูคือราศีธาตุไฟและราศีธาตุดินอาจจะเป็นราศีธาตุเดียวกับตัวคุณด้วยแล้วก็ราศีธาตุไฟที่มีปฏิสัมพันธ์กับตัวคุณในช่วงตอนนี้หรือมีอิทธิพลต่อตัวคุณค่อนข้างสูงนะครับคนธาตุดินเนี่ยก็จะเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงแต่เป็นคนไม่พูดเป็นคนเงียบเป็นคนนิ่งเป็นคนที่ค่อนข้างแบบอ่านใจยากนะครับแล้วก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยขยับมันเนาะแต่ว่าอิทธิพลของ King of Wands เนี่ยกลับเป็นคนที่ค่อนข้างแบบกระตือรือร้นเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ active มากเป็นอะไรที่เหมือนแบบร้อนแรงกับภาวะอารมณ์คิดอะไรทำอะไรพูดเลยทำเลยบอกเลยแบบเนี้ยนะครับไม่พอใจก็บอกเลยว่าไม่พอใจแต่คนธาตุดินเนี่ยอันเนี้ยเก็บงำนิ่งเงียบมันจะเหมือนกับตัวคุณอ่ะคนเนี้ยนะครับ King of Pentacles เนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายกับตัวคุณแต่คนธาตุไฟเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเหมือนไฟลนก้นอยู่ตลอดเวลาเป็นอะไรที่ active พูดตรงนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ของตัวเองแต่ King of Pentacles เนี่ยเก็บอารมณ์นะครับคือไม่ชอบก็นิ่ง ไม่พูดนะครับแล้วก็เดาใจยากแต่คนธาตุไฟเดาใจง่ายแต่อารมณ์ความรู้สึกนี่ร้อนแรงนะครับค่อนข้างที่จะเหมือนกับแบบมีอารมณ์ที่แบบสองขั้วเนาะในคนเดียวกันอะไรประมาณนี้หรืออาจจะเป็นเหมือนคนใดคนหนึ่งก็ได้เช่นกันมันทำให้ความรู้สึกนะต้องทะเลาะกันในบางครั้งเหมือนกันเนาะประมาณนี้แต่อยากจะบอกว่าความรักของชาวกันลัคนากันนะครับยังมีแนวโน้มทิศทางที่สดใสแล้วก็ดีนะเพียงแต่บางทีเราอาจจะต้องปรับ mindset ต่างๆแล้วก็มั่นคงกับความรู้สึกและ balance ไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับเนาะถ้าคุณยังเลือกไม่ได้เราก็ต้องรอคอยไปอีกสักพักหนึ่ง Three of Wands Three of Wands หมายถึงลักษณะของการที่เราอาจจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์ ให้มันดีขึ้นนะครับหรือต้องมีการเรียนรู้การปรับการเข้าใจกันแล้วก็ต้องทำสถานะทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าเหมือนความเป็นปกติมากที่สุดเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ Eight of Pentacles 8 เหรียญมาปรากฏนะครับยังหมายถึงว่าเราอาจจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ความรักความสุขความหวังมันขับเคลื่อนไปข้างหน้าแล้วก็อาจจะต้องจริงจังกับความสัมพันธ์มากขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะต้องเรียนรู้ปรับกันแบบอย่างจริงจังมากขึ้นแล้วเพราะว่าบางทีแล้วเราอาจจะดูเหมือนเราเข้าใจเขานะแต่จริงๆก็ยังไม่เข้าใจทั้งหมด มันเลยมีแกลบมีช่องว่างระหว่างความรักความสัมพันธ์ทำให้เรามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังต้องปะทะกันยังมีความไม่เข้าใจกันอะไรแบบนี้แต่ถ้าเราปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดอย่างที่ไพ่บอกแล้วยังไงซะคุณก็มีแนวโน้มทิศทางของความรักที่ลงตัวได้อยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มแบบไม่ยึดติดกับความรักมากเกินไปมองโลกในแง่บวกมากขึ้นนะครับแล้วเราพร้อมที่จะปรับทุกอย่างให้มันเข้ากันถึงแม้ตอนนี้เราจะรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ยังดูไม่ชัดเจนอยู่จากไพ่ Three of Swords เนอะแปลว่าบางทีเราอาจจะต้องทำ balance ทุกอย่างให้มันแบบโอเคก่อนที่สุดเพราะว่า Three of Swords เนี่ยเป็นอะไรที่ยังบ่งบอกว่าเรายังมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังไม่ลงตัวแต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีคนอื่นนะครับแต่อาจจะมีแนวโน้มของความคิดหรือเปล่าหรือมีความไม่เข้าใจกันหรือมีบางสิ่งบางอย่างแต่ถามว่าเขามีโอกาสมีคนอื่นได้ไหมก็อาจจะมีได้แหละแต่น้อยเพราะว่าไพ่ไม่ได้เกิดนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปในเรื่องของคนมีคู่กับคนโสดกันก่อนเดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า ไพ่ที่ดูโดยรวมเนี่ยมันยังไม่เกิดไพ่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มาสนับสนุนไพ่ Three of Swords เนาะมันอาจจะมีก็ได้แต่เดี๋ยวเราต้องดูอีกครั้งหนึ่งเนาะแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยคือความสัมพันธ์มันคือไม่ชัดเจนอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องประคองความรู้สึกไปก่อนตอนนี้คุณก็ค่อนข้างทำสมาธิและนิ่งได้ค่อนข้างดีนะครับเนาะก็อาจจะยังมีความรักความสุขความหวังที่ยังเติมเต็มความรู้สึกให้แก่กันและกันได้เพราะว่ามันยังมีแสงสว่างนำทางให้กับชีวิตของตัวคุณไพ่ The Sun The Sun เนี่ยแปลว่าจริงๆแล้วอ่ะ เหมือนคุณกับเขาก็ยังรักกันอยู่นะยังมีโอกาสที่ยังแบบ มีแสงสว่างที่ยังแบบไปต่อได้แหละ ถึงแม้มันจะยังมีความบางอย่างที่ยังดูไม่ชัดเจนหรือยังเจ็บปวดกับความรักความสัมพันธ์ที่ยังต้องปะทะกันบ้างหรือมีอะไรที่ยังต้องปรับต้องจูนต้องเรียนรู้กันแต่สุดท้ายเนี่ยไพ่บอกว่ามีไพ่ The Sun ที่ดีที่สุดแปลว่าคุณยังมีแสงสว่างนำทางคุณยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังตอบโจทย์หรือคุณยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังเป็นคู่กันได้เพียงแต่บางทีแล้วอุปสรรคปัญหาที่เข้ามามันยังดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เท่านั้นเองแต่สุดท้ายคุณจะเคลียร์ปัญหาได้ลงตัวกับความสัมพันธ์เหมือนกันเพราะว่าบางทีเราอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกตอบโจทย์จาก Three of Swords ใช่ไหมครับแล้วก็เขาอาจจะแบบยุ่งกับงานวุ่นวายกับงานแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้เติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเราเท่าที่ควรหรือเขาอาจจะรู้สึกไปไปมามาแบบนี้เป็นต้นนะครับทำให้เราเหมือนกับแบบมีความวิตกความกังวลใจแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาของการรอคอยมันเลยทำให้เรามีแนวโน้มทิศทางของการที่ยังไม่สมหวังกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้มันเลยทำให้เราแบบ ไปไปมาๆเนาะมันก็อาจจะมีความคิดบ้างกับในเรื่องของทัศนคติมีในเรื่องของความขัดแย้งเลยต้องทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างกับความสัมพันธ์บ้างแต่โดยภาพรวมแล้วมันไม่ได้แบบอะไรที่ร้ายแรงเนาะมันเป็นความนอยสำหรับชาวกันย์มากกว่าแล้วก็เป็นความแบบ คิดมากความวิตกความกังวลในระดับหนึ่งแต่อย่างที่บอกแหละว่ายังไงซะคุณก็ปล่อยวางความรู้สึกได้อยู่แล้วเพราะว่าคุณจะสามารถเยียวยาในเรื่องของจิตใจของตัวเราเองนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะ เหมือนออกจาก comfort zone ในเรื่องของ mindset ต่างๆที่มันเป็นติดลบได้เพราะเราจะเจอแสงสว่างนำพาชีวิตให้กับ ตัวเราเองอ่ะได้เจอกับแสงสว่างที่ถูกต้องนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเคลียร์ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ลงตัวได้มากขึ้นเพราะว่าเขาก็เป็นคิงถือเหรียญแปลว่ายังไงซะเขาก็อาจจะอยู่นิ่งดูเงียบดูไม่ค่อยพูดหรือไม่ค่อยแบบเจรจากับสิ่งที่มันเป็นไปแต่โดยภาพรวมแล้วเขาก็ยังรักหรือยังคงต้องการคุณอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกอย่างก็จะยังมีความมั่นคงอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูสำหรับคนโสดกันบ้างนะครับว่าไพ่จะบอกอะไรสรุปให้กับชาว กันลัคนากันบ้างนะครับสำหรับคนโสดเนาะ Hermit นะครับ เก้าไม้ Wheel of Fortune โอเคครับใครที่กำลังรู้สึกเหมือนกับความรักความสัมพันธ์หรืออะไรที่มันเป็นความแบบ negative ในเรื่องของความสัมพันธ์ในอดีตนะครับมันอาจจะมีความเจ็บช้ำหรือมีในเรื่องของความที่เหมือนผ่านในเรื่องของความผิดหวังมาในอดีตนะครับสำหรับคนโสดเนี่ยอาจจะเพิ่งโสดก็ได้แบบอาจจะมีความสัมพันธ์เลยจบเลยเลิกเลย มีความสัมพันธ์ที่อยู่เป็นโสดไปก่อนอะไรประมาณนี้นะครับผ่านปัญหาต่างๆมาจึงทำให้คุณอาจจะเป็นโสดในช่วงตอนนี้แต่ใครที่โสดเนี่ยนะที่แบบเลิกกันไปแล้วนะครับมีโอกาสที่คนเก่านั้นจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าคุณจะอยากได้หรืออยากได้หรือไม่อยากได้เขาก็ตามแต่ไพ่บ่งบอกว่ามี Wheel of Fortune นะแปลว่า อาจจะมีโอกาสให้เขาได้กลับมานะครับแล้วมาเคลียร์ความสัมพันธ์สำหรับตัวคุณแต่ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะ move on อย่างแน่ชัดโดยที่ไม่อยากจะกลับไปมีความสัมพันธ์แบบเดิมแล้วอันนี้กรณีสำหรับคนโสดที่ผ่านการแบบ จบหย่าร้างกันมาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแล้วคุณไม่อยากจะไปสานต่อในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วนะครับเพราะคุณเจ็บมามากแล้วคุณไม่อยากเลือกทางเดินนี้อีกแล้วคุณก็ทบทวนแล้วก็เดินออกไปได้เลยนะครับเพราะว่า Hermit มันแปลว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งทุกอย่างก็จะเข้าที่อาจจะมีคนอื่นเข้ามาได้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเพราะวงล้อโชคลาภแปลว่ามีโอกาสที่จะมีคนอื่นๆเข้ามาอีกแต่ไพ่ยังไม่ได้ระบุว่าเป็นคนราศีใดธาตุใดสำหรับ ชาวกันย์ในช่วงเดือนพฤศจิกาอาจจะต้องดูในเรื่องของราศีธาตุก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำราศีธาตุให้อีกครั้งหนึ่งก็ได้เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะเป็นราศีใดธาตุใดนะครับที่จะเข้ามาเนาะแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยมีโอกาสคนรักเก่ากลับมาเนาะสำหรับใครที่เลิกลาไปแล้วก็จะเจอคนใหม่ เป็นคนเก่าก็ได้หรือคนใหม่ก็ได้แต่คนใหม่ต้องรอดูโอกาสอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นใครแบบไหนอย่างไรอีกครั้งหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะเลือกในเรื่องของทางเดินชีวิตของเราได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะถ้าเกิดเขามาแล้วเรายัง เหมือนอยากมีเขาในชีวิตนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่โอเคกับความสัมพันธ์เรารู้สึกว่าเขากลับมาบางทีแล้วเนี่ยอาจจะยังเหมือนมีพฤติกรรมเดิมๆมีอะไรเดิมๆมีความขัดแย้งเหมือนเดิมบางทีมันอาจจะทำให้เหมือนกับว่ากลับมาแล้วก็ยังไม่โอเคก็ได้นะครับสำหรับ คนที่เป็นโสดสำหรับชาวกันย์เนาะ ทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่มีคู่แล้วกันบ้างนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรขอไพ่ให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์ด้วยนะครับ สำหรับคนมีคู่นะครับก็เป็นคนที่ คุยกันนะครับถึงแม้จะ ไม่เคยเจอกันเป็นตัวจริงก็แล้วแต่นะครับคุยกันเฉพาะโลกออนไลน์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่มีการตกลงปรงใจเป็นแฟนกันแล้วจะคบกัน2เดือน3เดือน5เดือน1ปีแต่มี การตกลงกันแล้วว่าเป็นแฟนกันแล้วอันนี้ก็ถือว่ามีคู่แล้วนะครับเนาะหรือจะอยู่ด้วยกันก็ถือว่ามีคู่แล้วอันนี้เรามาดูกันนะครับไพ่8เหรียญเนาะ โอ้5เหรียญนะครับ ใบสุดท้ายโอเคเป็น Empress นะครับแสดงว่าชาวกันย์ลัคนากันย์มีโอกาสแล้วนะครับกับความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวที่เป็นตัวจริงแล้วก็ค่อนข้างจะมีความรักความสัมพันธ์ที่เขาจะตอบโจทย์ให้กับตัวคุณมากเลยถึงแม้ตอนนี้5เหรียญแปลว่า คุณอาจจะตกอยู่ในภาวะของความยากลำบากหรือว่าความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังดูปรับยังไม่เข้ากันหรืออาจจะยังมีอะไรที่ยังแบบ มีความติดค้างในใจ หรืออะไรที่ยังดูเหมือนยังไม่โอเคกับความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยนะครับ หรือความยากลำบากต่างๆเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ความอดทนความยากลำบากความพยายาม ถ้าคุณไม่ยอมแพ้8เหรียญเนี่ยแปลว่าถ้าคุณยังอยากมีเขา ในใจของคุณนะครับ ยังมีในความสัมพันธ์เนี่ยคุณต้องพยายามมากหน่อยนะครับ แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้ปรับแล้วก็เอาใจใส่เขา เพราะว่าไพ่8เหรียญเนี่ยขึ้นมา2ใบ นะครับ ในไพ่หลักก็ขึ้น8เหรียญ แล้วก็ในไพ่ของคนมีคู่ก็ขึ้น8เหรียญ นั่นหมายความว่าแสดงว่าชาวกันลัคนากันย์ต้องเอาใจใส่กับคู่ครองคนรักมากขึ้น ถึงแม้คุณจะบอกว่า หนูผมเอาใจใส่เขามากแล้ว มากจนมากที่สุดจนไม่รู้จะทำยังไงแล้ว แต่ไพ่มันขึ้นแนะนำว่าถ้าคุณเอาใจใส่มากเพียงพอแล้ว มันแปลว่าคุณก็ต้องเรียนรู้กับเขาให้มากขึ้นอีกนะครับ แบบนี้เป็นต้น ถ้าคุณบอกคุณยังเรียนรู้กันมากอีกแล้ว เข้าใจกันมากแล้ว มันก็แปลว่าคุณต้องอดทนนะครับ อันนี้คือตอบให้สุดเลยว่าคุณก็ต้องใช้ความอดทน เพราะว่า8เหรียญมันแปลว่าอะไรที่ยังเบื่อหน่าย แต่คุณก็ยังต้องทำอยู่นะครับ อะไรที่มันยังดูไม่ตอบโจทย์ แต่คุณก็ต้องไปต่อ ถ้าคุณยังเลือกไปต่อ คุณก็ต้องอดทน คุณก็ต้องยอมรับ คุณก็ต้องทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดนะครับเนาะ อันนี้คือไพ่มันบ่งบอกแบบนี้ แต่มันยังน้อยมันก็ยังมีแนวทางของการที่ค่อยๆขยับขึ้นมาแล้ว จากอะไรที่มันเกิดความผิดหวังความยากลำบากในเรื่องของความรัก มันจะค่อยๆดีขึ้นเพียงแต่เราต้องใช้ความอดทนความพยายาม และก็การดูแลเอาใจใส่มากขึ้น สุดท้ายสิ่งที่คุณได้รับคือ Empress คือคุณจะยังเป็นตัวจริงของเขาเสมอไป แล้วก็จะยังตอบโจทย์ให้กับตัว เขากับคุณได้มากขึ้น และใครที่ต้องการที่จะมีบุตรก็ยังจะได้บุตรด้วยนะครับสำหรับชาวกันย์เนาะก็เป็นไพ่ The Empress ไงก็แปลว่าคุณอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่เรามีความสุขความหวังการเติมเต็มความรักที่มีความแน่นแฟ้นต่อกันเข้าใจกันมากขึ้นตอบโจทย์กันได้มากขึ้นเขาก็อาจจะมาตอบโจทย์เรามากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่า The Empress แปลว่าเขาจะมาให้คุณเป็นตัวจริงสุดท้ายเราก็จะมีแนวโน้มทิศทางของความรักที่ลงตัวและมีความสุขร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับปัญหาต่างๆจะค่อยๆชัดเจนมากขึ้นขอให้คุณอดทนตั้งใจและดูแลเอาใจใส่คู่ครองคนรักให้มากขึ้นแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นสำหรับชาวกันย์นะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ